โอ๊ยเทนทำอะไรของเทนเนี่ยฮะก็แบ่งพื้นที่ไงแบ่งพื้นที่อะไรไม่เข้าใจอ่ะก็แอร์บอกเองไม่ใช่เหรอว่าของทุกอย่างในบ้านจะแบ่งประคุณแตไแมหรือเปลี่ยนใจะไม่เปลี่ยนใจแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเทนเป็นคนงี่เง่ามากแยกกันอยู่ก็ดีแล้วดีงั้นแอร์ก็อยู่ฝั่งนู้นไปแล้วกันนะส่วนเทนจะอยู่ฝั่งนี้แต่ มีกฎข้อหนึงว่าห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งโอเคไหมอืมเกือบลืมไปเลยอะ่ะแล้วถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้ามเส้นมาเนี่ยฝ่ายนั้นต้องจ่ายค่าปรับนะตกลงไหมไดโอเคแต่แอลว่าแค่จ่ายค่าปรับมันน้อยไปปะอเอางี้ดีกว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้ำเส้นของอีกฝ่ายต้องยอมเซ็นใบหย่าแล้วก็ยกทรัพย์สินทั้งหมดในบ้านหลังให้อีกฝ่ายที่ชนะ ดิวปะล่ะสบายดิวอะแน่แน่แน่จะหลอกให้ข้ามเส้นไปหรอไม่ได้กินเขาหรอกไม่ได้โง่ดเวยเปล่ากย็ยังไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย <c oughs> แต่ว่าเขาว่า <c oughs> เธออยู่ฝั่งเธอมันก็น่าลำบากเลยนะเพราะว่าประตูบ,บ้านมันอยู่ฝั่งนี้แล้วแบบนี้เธอจะออกไปจากบ้านยังไงนะช่วยน่นกู แต่ไม่เป็นไรเพียงก็ขึ้นไปบนห้องแล้วข้าวหน้าต่างไปก็ได้อ้าวแน่พอดีว่าฝั่งเพงนอะมีองนศามากแบบนี้เคี่ยวยังไงแอร์อุจนี่นะน้องไงถ้าอแอร์อยากใช้แอร์ก็ขอข้างบ้านใช้ก็ได้แค่นี้เองแล้วแต่ ถ้างั้นโน้ตบุ๊กแทนที่อยู่ฝั่งเดียวกับแอนเนี่ยแสดงว่าเป็นของแอนแล้วใช่ปะยังไงนะเอ๊ะนี่ทำอะไรเนี่ยมันเนียนทรมานนะวัยแต่ยุคโน้ตบุ๊กเทนไว ทอะไรเจออะไรนะเฮนมันตอบไม่ได้นะชุดเนี้ยตอบไม่ได้เท่ากับตัดเลยเฮ้ยอุ้ยเฮนนี่เฮนเออนี่เฮนสบาไงคะไปรอกษารึไงก็รู้ก็หลงไว้ชุดนี้มันเป็นชุดต่อของแอร์มันมีพรอน,นอธิใจแจ้์มางเฮนไหนทำแบบนี้ทำไมอะแล้วแอร์ไข่แทนบายแอเอาคืนแน่ เอาคืนเหรอกลับมาดิกลับมาดิเอาคืนยังไงนะอันนี้เป uh ็อุ๊ยหัวหน้าเธอโทรมามีเรื่องบ่วจอะไรหรือเปล่านะฮัลโหลวัสดีค่ะคุณปกิตอ๋อคือจะให้เทนเข้าออฟฟิศตอนนี้เลยเหรอคะ จะไม่ได้หรอกค่ะเพราะอะไรอะคะคือเพนเขาบอกเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณปะกิจค่ะนี่คุณปะกิจปากเหม็นมากเลยค่ะมันเหมือนในปากคุณปะกิจเนี่ยมีหมาเน่าตายไปสิบตัวประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะเขาบอกฉันเองว้ายทำไรของเธอเนี่ยอย่าที่คุณปะกิจไล่ออกเลยทำไมยิ่ยอ่อนแบบนี้วะไม่ได้เขายิ่งอ่อนใส่เขาเลย ไงเธอเสียงดังทำไมลูกร้องเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมานอนไปด้วยเห็ไม่ละแอเธอเสียงดังเนี่ยลูกเลร้องเลยเอะแอเสียงดังคนเดียวเหรอทเทนก็เสียงดังเหมือนกันแหละเหรอโอ้ไม่พอให้น้องแมงไม่หยุดร้องอีกอ,อโอ้ยเนทนเทนปลอบลูกเป็นไหมเนี่ยฮะ ทำอะไรเป็นสักอย่างบ้างไหมเนี่ยสู้แอรก็ไม่ได้โอ้แต่เช่าแต่แต่ไหมมาตรงมาตัดออ้ใครเอ่ยหม่ำห่ำกันนะคะดีดีนะคะอ่ำหม่ำ่เนี่ยทามเส็มั้ยนะอือรู้อะไรปะ ต่อให้เราสองคนเนี่ยมีความชอบที่มันแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่มันก็มีอยู่สิ่งเดียวที่เราไม่สามารถแตกหรือแยกออกจากกันได้ก็คือความรักที่เรามีให้ลูกนี่แหละมันจะสายไปไมมล่ะถ้าเราสองคนจะมาดีกันนะดีก็ได้แต่ว่าลูกมีแค่คนเดียวนะแบ่งไง ทำเพิ่มไงรออะไรไปดิอุ๊ยรออะไรฮะมาเอา้าไมเธอเสียมารยาแบบนี้วะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอเธอต้องเป็นคนทำกับข้าวห้ครอบครัวพี่กินแต่นี่อะไรอ่ะให้ครอบครัวพี่รอเป็นชั่วโมงตั้งใจแกล้งแล้วพี่มีมารยาทมากเลยไงบุกเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้หนูให้รหัสบ้านพี่ไปหนูไม่ได้พี่มาทําแบบนี้นะนี่มาเอาแล้วเรื่องที่ปล่อยให้รอเนี่ยใช่หนูตั้งใจหนูอยากทดสอบความเชื่อฟังของบ้านพี่บ้าง นี่ทำไมเขาไวไงอะไรคือการทดสอบความเชื่อฟังของฉันในวันนั้น<อ>พี่เทนให้ฉันรีบขับรถมาเพื่อมาทำกับข้าวให้คนที่บ้านเขากินมะนาวทำไมถึงมาช้าแบบนี้แม่กับพี่สาวจะรอทีาทำข้าวนานแล้วนะเอานี่ใส่เข้าไปของฉันเตรียมไว้ในกลัวแล้วรีบไปทำด้วยเอาถุงมายืนนิ่งอยู่ทำไมอะไปได้แล้วเร็วๆสิไปได้แล้วนะไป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 ,ไป นี่ป้าหอลูกสไายป้าหอวะทำกับข้าวภาษาอะไรคะรสชาตินี่ไม่ได้เรื่องค่ะห่วยมากเลยค่ะเอานะ่าให้เวลาเขาได้ฝึกอีกหน่อยอ้อมมะนาววันนี้ที่บ้านเราเนี่ยคนเยอะเพราะฉะนั้นก็อิ่มก็เลยไม่พอเธอไปลองนอกไปไม่ต้องกินหรอกก็กินทีหลัง ไม่่อยเหรอเทนตักแกงให้แม่น่อยชิลูกนี่ค่ะโอ๊ยตายแล้วนี่ฉันซุ่มซ่ามจาังเลยอะทำน้ำหกอู้โตโทษน้ำมะนาวรีบเชซซ็ดสิ <_ d ata> ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปเอาไม้ถูพืนนะคะ <_ d ata> นี่ไม่ต้องหรอกเอามือนี่แหละถูสะอาดกว่า เพนจะทําอะไรไม่ต้องเลยหน้าที่งานบ้านเป็นของผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องทําตรงนู้นด้วยนั่นน่ะน้ําก็เซ็นไปใหญ่แล้วพอแล้วามะนาวพี่วหนูไปเตรียมผลไม้ดีกว่านะเรามองตรงนี้ได้ค่ะแม่ทำไมแม่ต้องตั้งใจแก้งมะนาวขนาดนั้นด้วย แคงอะไรแม่แค่ทดสอบว่าอนาคตเนี่ยมันจะเชื่อฟังแกไหมถ้าเกิดว่ามันไม่เชื่อฟังแกแล้วทำตัวเป็นใหญ่ในบ้านขึ้นมาจะทํายังไงใช่ที่พ่อโอ๋ทำอะ่ะก็เพื่อให้แฟนแกฟังคําสั่งของแกเข้าใจปะ,ะานาวนี่ค่ะผละไม้ แม่คะที่บ้านหนูมีอาหารทะเลเยอะแยะเลยนะคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูทำมาให้แม่ทานนะคะอุย้ยเก่งใจจังเลยอะ่ะแต่ก็ดีนะเพนรีบไปส่งมะนาวกับบ้านสิได้ครับ พวกนั้นทำกับลูกขนาดนี้เช่ยวเหรอแม่ว่าออกมาจากที่นั่นดีกว่าลูกไม่ต้องไปอยู่มันหรอกแม่คะหนูก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าเขาจะทำอะไรหนูต่อถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยหนูคงไม่ยอมเหนื่อยกายเหนื่อยใจแบบนี้หรอกคะ่ะแต่แม่สงสารลูกสาวของแม่ทำไมต้องเจอแบบนี้ด้วยแม่คะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะคนแบบนั้นนะ่ะหนูมีวิธีรับมือคะ่ะดีเลยลูก เอาให้พวกเขาเข็ดหลาบไปเลยนะถ้าพวกเขาชอบรังแกกดขี่คนอื่นขนาดนี้หนูก็ต้องมีบทเรียนให้กับเขาบ้างแต่หนูก็ไม่ควรทำกับผู้ใหญ่แบบนี้ปะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ไหนเขาให้แฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันมาคอยกดขี่รังแกกันแบบนี้ล่ะแม่พี่เนี่ยก็ฉลาดดีเหมือนกันเนาะเวลาหนูไปบ้านพี่ทีไรก็ให้หนูคอยทอําอาหารให้เวลาหนูจะนั่งกินข้าวด้วยก็ไม่ให้หนูนั่งกินถูพื้นก็ยังต้องใช้มือเลย พี่คิดว่าหนูไม่รู้นะว่าสิ่งที่พวกพี่ทำเพื่อต้องการให้หนูรับฟังคำสั่งของพี่คนเดียวพี่คิดว่าหนูโง่มากเลยไงนี่มันเอา,เอาพอได้แล้วแลน,น,นานเทนเ็าจะมาที่นี่สักทีหนึ่งนี่เทนจ้ะพอดีบ้านของแม่น่ะไม่ชอบคุยกับพวกที่สืบสันดาลต่ำแบบนี้แต่หนูใส่หัวออกไปเถอะลูกสาวของแม่จะกินข้าวแม่ว่าผมเหรอ,อยังไม่รู้ตัวอีกไตออกไป สุดยอดไปเลยค่ะแม่ในความรักไม่จำเป็นหรอกที่ต้องมาทดสอบอะไรกันเพราะถ้าพวกคุณดีกับฉันฉันก็จะดีกับพวกคุณ